เมื่อพี่สาวฝาแฝดแสนอ่อนแอของนาง อุตส่าห์ยอมลดตัวไปเป็นอนุภรรยาของหลี่อ๋อง แต่กลับถูกพระชายาเอกของเขาใส่ร้ายว่ามีชู้ และยังให้คนจับถ่วงน้ำอีกด้วย นางจึงคิดกลับมาตอบแทนชายโฉดหญิงชั่วคู่นั้นให้สาสม คิดจะลอยหน้าลอยตาอยู่อย่างมีความสุข และทำราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเช่นนั้นหรือ ฝันไปเถิด สปอยนิยายนิดนึงนะคะ เรื่องนี้เปิดเรื่องมาก็เป็นฉากที่อนุภรรยาของหลี่อ๋องโดนพระชายาเอกของเขาจับมาใส่กรงถ่วงน้ำด้วยข้อหาคบชู้สู่ชาย ซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่หลี่อ๋องที่ยืนเป็นสากกระเบืออยู่ริมน้ำก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย จนกระทั่งอนุคนนั้นถูกพระชายาเอกถ่วงน้ำไปเรียบร้อยแล้ว นางก็รีบลากหลี่อ๋องกลับตำหนักเพราะกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจ แต่ทีนี้อนุที่จมน้ำไป พอจมลงไปถึงกลางน้ำขาทั้งสองข้างก็กลายเป็นหางปลา ใช่ค่ะ นางเป็นนางเงือก ถูกจับถ่วงน้ำก็ไม่ตุยหรอก แต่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 ก็หลับไม่ตื่นเหมือนกันนะ จนกระทั่งคนในครอบครัวตามมาเจอ แล้วก็เก็บกลับไปได้ก็ต้องโกรธเป็นธรรมดา มีที่ไหนกัน ลูกสาวเผ่าเงือกผู้สูงส่ง อุตส่าห์ยอมลดตัวไปเป็นอนุของอ๋องที่เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดา แต่กลับโดนกระทำหยามเกียรติขนาดนี้ ถึงแม้ว่านางจะหนีออกจากบ้านแล้วปลอมตัวเป็นมนุษย์ก็เถอะ แต่จะมารังแกกันแบบนี้มันก็ไม่ได้หรือเปล่ายะ น้องสาวฝาแฝดของนางก็เลยชวนท่านพ่อบุกเข้าเมืองหลวงไปเด็ดหัวสองคนชั่วนั่นกันเถอะ แต่โชคดีที่ท่านแม่บิดหูห้ามเอาไว้ซะก่อน แต่บังเอิญบังเอิญดันมีทูตจากแคว้นที่สองผัวเมียนั่นอาศัยอยู่มาขอซื้อแร่พิเศษจากเกาะของนาง เรื่องก็เลยลงเอยด้วยการที่เงือกแฝดน้อง บีบคอบังคับให้ทูตที่มาติดต่อขอซื้อแร่ เอาอ่องสักคนที่ยังโสดและซิงมาแลก เพื่อที่ตัวเองจะได้ออกไปเที่ยวเล่น เอ้ย เพื่อที่จะได้ตามไปหยุมหัวสองคนชั่วนั้นให้สาแก่ใจกันต่อไปต่างหาก ส่วนพวกมนุษย์ที่ไม่รู้ว่าตัวเองไปก่อเวรก่อกรรมกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์แบบไม่รู้ตัว ก็กำลังจะได้เจอมหันตภัยร้ายในคราบพระชายาตัวน้อยๆแล้วจ้า ตัวอย่างนิยายเรื่อง ท่านอ๋อง ชายาภาคบังคับแสนร้ายกาจผู้นี้ เป็นของท่านนะ บทที่สอง ทันทีที่เรื่องราวทั้งหมดถูกถ่ายทอดสู่ผู้เป็นบิดาของหญิงสาว หยางเยี่ยนก็เกิดอาการคล้ายธาตุไฟปะทุ
ข้าจะไปเด็ดหัวบุรุษสารเลวผู้นั้นมาต้มให้เจินเอ๋อกินเดี๋ยวนี้
ข้าไปด้วย นั่นคือเสียงที่โพล่งขึ้นมาพร้อมกับประตูห้องที่ถูกผลักออกดังพรัว ตามมาด้วยใบหน้าถมึงทึงของหญิงสาวที่ดูงดงามไม่แตกต่างจากหยางซูเจินที่กำลังนอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง เพียงแต่แววตาของนางแข็งกร้าว ท่าทางดุดัน พร้อมเอาเรื่องทุกคนที่ขวางหน้า ผิดจากพี่สาวฝาแฝดที่ขี้อาย ขี้กลัว กระทั่งพูดเสียงดังก็ยังไม่กล้า
อิงเอ๋อ เจ้ากลับมาตั้งแต่เมื่อใด
หยางเยี่ยนเก็บไอสังหารทันทีเมื่อเห็นบุตรสาวคนรองที่ออกไปท่องเที่ยวกับน้าหญิงของนางมาสองปี อยู่ดีๆก็โผล่มาโดยไม่บอกไม่กล่าว เมื่อครู่นี้เองเจ้าค่ะ ไม่คาดว่าจะเข้ามาได้ยินเรื่องที่ชวนให้อยากหักกระดูกคนเช่นนี้ ไหน เจ้าชั่วที่มันกล้าทำร้ายอาจารย์อยู่ที่ใด ข้าจะไปเอากระดูกมันมาต้มให้อาจารย์กินเดี๋ยวนี้ ดียิ่งนัก พ่อก็กำลังจะไปเอาหัวมันมาต้มพอดี เช่นนั้นพวกเราก็ไปด้วยกันนี่แหละ ยังไม่ทันที่สองพ่อลูกผู้มุทะลุบ้าบิ่นจะได้ก้าวเท้าออกไปจากห้อง ก็ถูกมือเรียวแต่หนักและแน่นหนีบหูกันคนละข้าง จะไปไหนกันฮึสองพ่อลูก จะเดินดุ่มๆไปเด็ดหัวหักกระดูกบุตรชายฮ่องเต้แคว้นเจี้ยนมาต้มกินหรือ ข้าให้โอกาสพวกเจ้าคิดใหม่อีกครั้ง นั่นคือเสียงของหลูเฟินผู้เป็นภรรยาและมารดาของคนทั้งสองที่บัดนี้ถูกนางบิดหูอยู่
โอะโอะโอะฮูหยินเบาๆหูหูข้าหูข้า
ท่านแม่ท่านแม่ ถ้าหูข้าหลุดไปข้างหนึ่งข้าจะขี้เหร่เลยนะเจ้าค่ะ เฮ้ย หลูเฟินสะบัดมือออกจากหูของคนทั้งสองอย่างหมั่นไส้ ยังจะไปเด็ดหัวหักกระดูกคนมาต้มกินอีกหรือไม่หืม
เออไม่แล้วจ้ะ
หยางเยี่ยนนั้นยามปกติมักมีท่าทีองอาจดุดันกับทุกคน แต่อย่างไรก็ไม่กล้าหือกับภรรยาสุดที่รักผู้นี้แม้แต่น้อย ถ้าไม่ต้มแต่เอาไปทอดแทนล่ะ นั่นคือความคิดในใจของหยางซิ่วอิง แต่นางไม่กล้าพูดออกมา เพราะเกรงว่าหูอีกข้างจะถูกมารดาบิดไปด้วย นิยายรักจีนโบราณเรื่อง ท่านอ๋อง ชายาภาคบังคับแสนร้ายกาจผู้นี้เป็นของท่านนะ เปิดให้อ่านเวอร์ชั่นรายตอนที่ readawrite Dek-D ธัญวลัย และเวอร์ชัน E-book ที่ mebmarket ดอท คอม นะคะ